อ้าว คุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับอยู่กับ Ark Survival วันนี้ผมมาจับนกนะฮะ เพราะว่า part ที่ผ่านๆมาผมทำนกตายไปแล้วนะครับเรียบร้อย โดน มังกรตบตาย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมา จับนกผมเอาปืนนะครับเดี๋ยวให้น้องรออยู่ตรงนี้อุ้ยนี่ไงเจอพอดี เอาปืนนะครับอย่าสลบ เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ รู้แต่ว่ายิงไปแล้วครับตอนนี้วิ่งหลบก่อน รอให้สลบครับ จุกไม่หินครับวิธีการจุก ทำไมมันนานสลบจังวะ โอ้ย รีโหลดไปไปไหนแล้วนั่นไง สลบแน่เลย ไหนขอส่องดูสิเลเวล2น่าจับไหมเนี่ย โอ้ยเสียงมังกรคุณผู้ชม เดี๋ยว ผมดูก่อนว่ามีแต่ละตัวนี่เลเวลกันเท่าไหร่ อันนี้เลเวล10เลเวล9เลเวล4เอาเลเวล10ดีกว่าคุณผู้ชม โอ้ผมหิวน้ำอะ เอาเลเวล2ตัวเมื่อกี้ เฮ้ยคุณผู้ชมผมนึกอะไรได้ไปถึงนะ ผมนึกอะไรได้ เดี๋ยว ให้น้องน่ะอยู่เฉยๆก่อน เดี๋ยวน้องมาทำร้าย ผมมีบ้านอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวกินน้ำก่อนเดี๋ยวตาย นี่ไงเราก็ใช้บ้านเราเนี่ยเป็นตัวป้องกันไง นี่ไงเนี่ยเห็นไหมไปไหนแล้ววะ มันก็จู่โจมเราไม่ได้ เราก็จะจับไอ้ตัวนี้กันคุณผู้ชมเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้เช็คก่อน เลเวล2เอ้าไปไหนแล้วอีกตัว โอ้เลเวล21ถ้ามันมามันจะมา2ตัวคุณผู้ชมเอาไงดี เอาไอ้ตัวนี้ก่อน ปล่อยให้น้องอยู่เฉยครับ ไม่มาใช่ไหมโอเคไปแล้ว สลบไป โอ้ยไม่โดน เฮ้ยมันวิ่งไวอย่างวะตามอย่างงี้ต้องตาม เฮ้ยมันกลับมามันกลับมา เฮ้ยมันไม่กลับว่ะมันไปตรงนู้นอะ ไปหนึ่ง ผมตามมันทันปะวะ น้องตัวไหนตามทันได้บ้าง ตัวนี้แล้วกัน อัพความไวไปเลยอู้ นู่นน่ะมันไปนู่นเลยวะ มันจะตีเราไหมอะ ตอนนี้ผมพยายามวิ่งตาม <laughs> โอ้ วิ่งโคตรไกลเลยใช่ไหมเฮ้ย อย่าไปสลบในน้ำ เฮ้ยตายแล้วสลบในน้ำโอ้โหทำไมมึงต้องลงน้ำวะ กูก็ไม่เข้าใจเนี่ย กูจะเอาขึ้นไปไงเนี่ย ผมไม่มีที่เกาะด้วยทำไงอ่ะมันก็ต้องตายดิ รออะไรล่ะเอาเป็นว่าผมไปสร้างฐานจับมันดีกว่าเนาะเอาแบบให้ชัวร์ๆเลยเราไปสร้าง ที่จับมันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมวันนี้พาคุณผู้ชมไปโอลิมพันธ์ ไปจับตัวปีศาจด้วยนะครับจะพาไปดูว่ามันเป็นอะไร ผมไปลงมอด ตัวหนึ่งมานะครับแล้วมันเป็นมอดปีศาจเลยนะไปแล้วกันคุณผู้ชมช่างมันอย่าไปใส่ใจกับเสียงผมเมื่อกี้ไป อุ้ยนี่ไงตัวหนึ่ง ผมว่าผมสร้างที่จับเลยดีกว่า ผมไม่ไหวละ โอ้ยเยอะโอ้โหเพียบ มา เรานะครับต้องเตรียม ก้อนหินนะครับ ให้เยอะเอาไว้ ไปนู่นเลยแล้วกัน โอ้โหหินบริเวณนี้ผมทุบไปหมดแล้วอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไง มาเร็ว อุ้ยนี่ไงอีกตัวหนึ่งเลเวลเท่าไหร่อ่ะ เลเวล21โอ้โหตัวนี้แน่เลยสวยปะ เก็บหินกันนะครับเฮ้ยมีไอ้นั่นด้วยอ่ะคิงคองก็ซิล่า200น่าจะพอนะ เราจะเอา บริเวณนี้นะครับ เฮ้ยกระตุก โอ้น้องอึ เราจะเอาบริเวณนี้เพราะว่าเราจะได้ยิง น้องน่าจะตัวใหญ่อยู่นะ เราก็ต้องน่าจะทำสูง4บล็อกน่าจะพอนะเนี่ย เอ้าหนักเลยเหรอตัวบ้าจริง ที่เหลือ พื้นนะครับฐานของเราก็มีฟางกับไม้โอ้สบายสบายครับฟางกับไม้ ฟาง600ไม้80โอเคขวานเรามีเอาอันไหนดีไฟแล้วกันมา ขวาน100น่าจะพอนะไปหนึ่งแค่4นะครับ1 2 3 4โอเค4มุมก็จะเป็น1 2 4 8เหลืออีก2อัน โอเคครับ โอเค เราจะเอานะครับ อิฐเนี้ย วางไว้เลย บริเวณตรงนี้วางได้ใช่ไหม โอ้ยวางไม่ได้ตายแล้ว รีบเก็บเลยรีบเก็บเลย มันวางไม่ได้ครับ ตรงไหนวะพื้นมันเอียงอ่ะ เอาไงดีเฮ้ยมันวางไม่ได้โอ้โหรีบเก็บเลยมันวางไม่ได้ครับต้องหาพื้นที่ที่มันให้มันราบเสมอกันตรงนี้ได้ไหม เออนี่ไง นี่ไงน่าจะพอดีนะมาครับทีนี้เราก็เอา ไอ้ตัวนี้วางครับ มันน่าจะเดิน ข้ามมาไม่ได้นะ มาเราขาดอะไร ขาดไม้ครับไป ไม้ใช่ไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอเคเอาอีก8เราจะต่อขึ้นเป็น <laughs> ต่อขึ้นเป็นด้วยนะต่อขึ้นไปเป็น2ชั้นนะครับมาเพื่อความแน่ใจนะฮะ ประมาณนี้ มา น่าจะพอนะ นี่ เป็นไง2ชั้นไปเลย หรือถ้าไม่แน่ใจผมว่าผมเอาอีกสักอันดีกว่าอีกสัก2อันนะครับน่าจะพอนะพอปะวะอุ้ยไม่พอก้อนหินครับ แช่ดา เรียบร้อยโอ้ยดู แล้วเราก็วางตัวนี้ครับ นี่ แล้วก็คาเพิ่มนะครับ วางลงไป วางลงไป พอมันวิ่งเข้ามาใช่ไหม เราก็วิ่งออกมาตรงนี้ ชิบชิบชิบแล้วเราก็ปิด ทางเข้า สุดลูนเดี๋ยวคาเพิ่มอีกก่อน คาเพิ่มคาเพิ่มเอาไม่พอเนี่ย ต้องการหินนะครับ มาครับผมเดี๋ยว พาน้องกลับก่อน อุ้ยมาพอดี อ๋อน้องติดป่าเอ้ย โอเค มาครับทีนี้เราก็เหลือเพียงแค่หลอกล่อให้มันเข้ามา อ้าว ทำไมผมยิงไม่โดนอ่ะ ประเดิมก่อนเลย เตรียมพร้อมครับ นั่นแหละสวยเฮ้ยเดี๋ยว เอาเข้าไม่ได้เหรอ เอาเข้าไม่ได้ อะไรวะเนี่ยกูก็ดูว่าเข้าได้บ้าจริง โอ้มันตัวใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้เนี่ย เอาทำไมกูยิงไม่โดน เฮ้ยมันมีตัวตนอยู่ปะเนี่ย เออ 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 เฮ้ยแต่ถ้ามันหนีมัน ติดอยู่ปะน่ะติดอยู่ก็ดีเลยนะ อย่าไปไม่รอก่อน ยิงมันเข้าไปสลับกับปืนนี่ พิว สลับกันสลับกัน <laughs> พรุนเลยตัว เออ สวยสวยเลยน้องเขากินอะไรวะกินเนื้อไหมเนื้อปลากินปะ แล้วเราก็เอานี่มาใส่เลยแล้วเป็นไงล่ะ กินครับคุณผู้ชม สวยเลย จากนั้นเราก็รอแค่ ให้น้องตื่นนะครับใส่เข้าไป โอเซเลย โอ้โหตัวใหญ่กว่าที่คิดไว้เลยเนี่ยระหว่างรอผมว่าเรา มาจับนกกันดีกว่าไหม <laughs> ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่วะ เฮ้ยอยู่นิ่งดิเลเวล2อ่ะ ไม่อยากจับเลเวล2มันกว่าจะขึ้นช้ากว่าจะขึ้นได้ เฮ้ยเราเอาไปไอ้นี่ก่อนดีกว่าไหม โอ๊ย แม่งเอ้ย ยิงพลาด ลงมาดินั่นแหละสวยน้องเปรี้ยวเนื้อก่อน เนื้อ โอ้ไม่มีเนื้อน่องเลย อ๋อผมเอามาแค่8อันเหรอ อ๋ออยู่ข้างล่างโอเคเอาแค่7อันก็พอ โอเค แบ่งไปตรงนู้นบ้าง ตัวเนื้อไม่พอ เฮ้ย โคตรสูงเลยใช่ไหม มาครับมาครับมาคืออุ้ยกินแล้ว ถ้ามันเป็นเนื้อน่องอ่ะมันจะไวกว่านี้ป่ะ ผมไปล่าเนื้อน่องดีกว่า เนื้อน่องก็ต้องเป็น บอนดรซปซอรัส มีไหมมีสักตัวไหม ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เลเวล3อ๋อไม่ใช่อันนี้มันคนละตัวนี่หว่าฆ่าได้ มีเนื้อน่องด้วยสวยเลย อย่ามายุ่งกับกู ไป โอเคไม่เป็นไร เราจะเอาเนื้อน่องนะครับไป อุ้ยเนื้อเยอะเหมือนกันนะเนี่ยว่าไปแล้วอะ เขาบอกว่าเนื้อน่องมันจะไวกว่านะครับ กินไปเลย 20% เนอะ ใส่เข้าไปเลย อย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่นใจเย็น กินแล้วเข้ากินแล้วเข้า โอ้อาหารรส งำเข้าไปสิ งำเข้าไปกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ โอ้ยังไม่หิวอีกเหรอเตียงนอนที่มันทำกันยังไงอะ เดี๋ยวนะลืมละ ไม่ได้ทำนาน ขาดใยพืชกับหนังสัตว์ครับ เขาบอกว่ามันจะไวขึ้นถ้าเรานอน มาดิหน่อย พอละอยู่ตรงนี้นะ หนังสัตว์ นะครับแล้วก็ใยพืชใช่ไหม แป๊บเดียว แล้วเราก็นอนเลยไง ทำไมไม่เห็นกินเลยอ่ะ โอ้ยกินแล้วนี่ไงรอไปรอไป งำ เท่าไหร่ วิโอ้ขึ้นเยอะจริงด้วยคุณผู้ชม นกผมเป็นยังไงบ้างเอ่ยไหนดูสิ นกโอ้นี่ไง โอ้ยก็จะตื่นไม่ใช่ก็จะเทมได้ละ เฮ้ยก็อดซิลล่ากินอะไร ก็อดซิลล่ากินเบอร์รี่แน่เลย มันต้องป้อนจากข้างหลังนะครับ โอ้ยแล้วเราต้องชิงหนีแบบนี้ไปเรื่อยๆเลเวลเท่าไหร่วะ เลเวล6ผมไม่รู้ก็อดซิลล่ามันทำอะไรได้บ้างนะแต่ว่าอยากลองจับดู อุ้ย ไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะ โอ๊ยโอ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยโอ้โหได้แค่นิดเดียวเองเหรอหรือว่าต้องเป็นเบอร์รี่ดำไอ้เบอร์รี่ม่วง เบอร์รี่ม่วงนี่มันจะได้เยอะไหม โอเค เฮ้ย หันหน้ามาเจอกู <laughs> อุ้ยไกลแล้ว ปล่อยผ่านแล้วครับตอนนี้ เป็นไง โอ้เราต้องเดินตามป้อนอาหารอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ถึง รอแล้วครับตอนนี้ ได้มาแล้วว้าว ตัวโคตรใหญ่กินเข้าไปเพิ่มเลือดโอ้โหเลือด 1,000 ลดการแรงการโจมตี100พื้นฐานนะครับ194แต่ยังขึ้นไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีอ่านเราจะไปครับอ่านน้องยังไงก็ดี ไป น้องติดเหรอ โทษ มา เอ้ามึงติดตรงไหนกันแน่น่ะอันนี้หรือเปล่า อย่าบอกว่ามึงติดตรงนี้นะ โอ้โหแล้วมึงหลอกให้กูพังนู่นพังนี้ตั้งนานออกมาตรงนี้เลย โอ้โหแล้วยืนแบบนี้ ตัวโคตรใหญ่ครับโอ้โหไวด้วยนะ มาค่ะ เราจะไปดู ว่าอ่านน้องมันคืออันไหนเอ้ยเดี๋ยวมาอยู่ในน่าจะอยู่ที่ โต๊ะสมิธ สมิธสมัสมัสมุ นี่ไง ใช่ไหมวะ เฮ้ย มึงขาผิดไม่ได้เลยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้หรือเปล่านี่ใช่เลยต้องการอะไรต้องการหนังสัตว์กับซีเมนต์หนังสัตว์เอาไปกันเลย ซีเมนต์ใช่ไหมสักครู่ซีเมนต์เยอะมากข้างบนเนี่ย ซีเมนต์เอาไป100เลย หนังสัตว์นี่เอาจาก อันนี้ด้วย ทีเล็ก อุ้ย ทำสวัสดเสี่ยวจ้ะ เอามา หมดเลย มาครับใส่เข้าไปเลย เรียบร้อยแล้วเราก็ได้อ่านน้องมาแล้ว ชีวิตชีวิต ชีวิตชีวิต ว้า โอ้โห มาดู damage โอ้ my god level up แล้วด้วย เอาไปแตงก็มาวะ เฮ้ยมันฟาร์มได้ทั้งเบอร์รี่แล้วก็เนื้อด้วยบัลเลนพันแล้ว ลองตี โอ้โหแรงโคตร ไปเลยนะพี่ขอจับไปตัวนี้ก่อน <laughs> ต้องระแวงมันตีเนี่ย โอ้เราต้องฟาร์มเลเวลคนรัวๆเลยในตัวนี้ โอ้โหเลเวลขึ้นเร็วมาก อุ้ยโอ้โหมันฟาร์มได้ทั้งแบบใยพืชฟางเบอร์รี่โอ้โห my god เนื้อด้วยเรียบร้อยครับมาครับ ตอนนี้ตอนแรกผมว่าจะพาไปจับไอ้นี่นะฮะ ไดโนเสาร์ mod นะครับแต่ว่า เรามาเจอตัวนี้ก่อนเราจับตัวนี้ก่อนนะกัน part นี้ เดี๋ยวกลัวเวลามันยาวเกินไปนะครับ อ๋อทำไมผมตีไม่ได้ อ๋อตีไม่โดน อัพอีกแล้ว ได้เยอะอยู่นะแต่ส่วนมากจะเป็นฟางนะครับถ้าตีไม้ Let's go let's go แล้วเราก็ได้น้องมาไปที่เรียบร้อยโอ้ยมืดจังไปดึงขอป้อนอาหาร กอริลลาก่อน เมื่อไหร่มันจะได้วะเนี่ย มันอิ่มอร่อยหรือยัง เลเวล6เพศเมีย มา เปิดไฟหน่อยสิ เอ้าเดี๋ยวทำไมผมเปิดไฟไม่ได้ มีพลังงาน กับ อ๋ออยู่คนละที่กันโอ้ นี่เป็นไง เป็นไง ฉายแสงเลยเป็นไง โอ้โห ดูซะก่อนครับเลนี่เดี๋ยวขยับมาตรงนี้กัน เลนี่ก็คือ ไม่ได้สักที น้องที่เราจับได้ในวันนี้มันชื่อว่า Gathers มั่วอันนี้มั่วแหมสุดเท่เลยนะครับเดี๋ยว มุมไฟ อ่ะโอเคเอาเป็นว่า สำหรับ part นี้นะครับก็มาได้ไอ้น้องตัวนี้แทน ตอนแรกว่าจะไปจับไอ้ตัว mod นะครับเป็นไดโนเสาร์ mod แต่ว่า มันอยู่ไกลครับมันอยู่ไกลมาเจอตัวนี้ก่อนก็เลยคิดเอะใจว่า เราก็มีบ้านเนี่ยแล้วทำไมเราไม่เอาบ้านเราเป็นโล่ป้องกันนะครับก็เลยได้ตัวนี้มาโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมไปเอานกผมก่อน ไอ้นกตื่นแล้วเหรอ แกต้องไปล่า obsidian กับพี่แล้วไอ้น้อง เอาเป็นความไวก่อนเลยต้องการ มานี่มานี่ let's go let's go มาลงกันตรงนี้เดี๋ยวโดนอะไรกัดตายมาครับ มานี่เลย ไปครับผมเจอกันนะ